กลับมารับชมข่าวภาคดึก เอ็น บี ที กันต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปตามเรื่องของสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคใต้ตอนนี้ดีขึ้นค่ะเพราะว่าหลังจากใช้มาตรการห้ามเผาเนี่ย
ครับ
การเผาก็ลดน้อยลง รวมถึงมีการดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนเผาพื้นที่ทางการเกษตรแล้ว ยี่สิบแปด คนด้วยกันนะคะ ซึ่งทางด้านนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะตัวแทนที่ปรึกษากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติหรือว่าปพช ท่านบอกนะคะว่าตอนนี้ค่าฝุ่นทั่วประเทศหลายจุดนั้นแนวโน้มดีขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานและภาคใต้ ขณะที่ถ้าหากว่าไปดูภาคเหนือตอนบนมีค่าฝุ่นเพิ่มขึ้นและเกินเกณฑ์มาตรฐาน รวมถึงมีการดำเนินมาตรการห้ามเผาใน ห้าสิบ จังหวัดทั่วประเทศทำให้แนวโน้มจุดความร้อนในประเทศไทยนั้นลดลง ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูข้อมูลจากทางสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่าจิสด้ารายงานจุดความร้อนในไทย ห้าร้อยหก จุด ส่วนใหญ่ก็ไปพบในพื้นที่การปลูกอ้อย ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดย ห้า จังหวัดแรกนะคะ อย่างเช่นจังหวัดตาก กาญจนบุรี นครราชสีมา ลพบุรี เพชรบูรณ์ ส่วนประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือกัมพูชาเนี่ยมีจุดความร้อนสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า จุด ทีนี้ไปดูเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการตรวจจับควันดำนะคะ ในการใช้จราจรบนท้องถนน ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการรายงานผลการบังคับใช้กฎหมาย ในฐานความผิดที่เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศ มีการตรวจสอบยานพาหนะควันดำประมาณ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครั้ง สามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้ สองร้อยหกสิบหก คน ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีการตรวจสอบไปประมาณ ห้าร้อย กว่าครั้งค่ะ จับกุมพร้อมกับสั่งแก้ไขไปประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด คน ขณะที่การตรวจสอบการลักลอบเผาในพื้นที่การเกษตรก็สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้ ยี่สิบแปด คนค่ะ
ขณะที่ภาพใหญ่ของเกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่นนะครับทางกรมควบคุมมลพิษนะครับคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะครับระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลมีแนวโน้มที่ฝุ่นจะเพิ่มขึ้นนะครับระหว่างวันที่ หก ถึง แปด กุมภาพันธ์นี้ ส่วน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีแนวโน้มฝุ่นเพิ่มขึ้นนะครับ เจ็ด ถึง แปด กุมภาพันธ์นี้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกมีแนวโน้มฝุ่นเพิ่มขึ้น หกถึงแปด กุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกับพื้นที่กรุงเทพนะครับส่วนภาคใต้ณตอนนี้สภาพอากาศยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะครับ